ด้วยความที่บริษัทเราเป็น SE หรือ Social Enterprise ธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเราก็เลยคิดว่าในทุกๆงานเนี่ยเราเมื่อได้รับผลกำไรมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมดีๆ ซึ่งแน่นอนครับจากการที่เราได้รับความไว้วางใจจากทุนอนันทมหิดลนะครับมูลนิธิ นักเรียนทุนเนี่ยเราก็เลย นำผลกำไรตรงนี้มาทำกิจกรรม นั่นก็เลยเป็นที่มาของคนของ ซึ่งโปรเจกต์ที่เราทำกับมูลนิธิทุนอนันทมหิดลเนี่ยก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่าคนของแผ่นดินนะฮะแล้วแต่ถามว่าทำไมต้องเป็นคนโขน
แก่นแท้ของรามเกียรติ์คือเรื่องของธรรมะที่สามารถเอาชนะกิเลสและความโลภโมโทสันทั้งมวล
ถ้าพระมึงสวยไว้ชาติ ทำไมกูหยดให้มึงเล่นเป็นลิงวะ กูหล่อไม่พอมั้ง
ชาติเซ็นชื่อให้แรมหน่อยสิ
เซ็นทำไม
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยชาติดัง แรมจะเข้าถึงตัวชาติยากนะ
เมื่อไหร่จะเปิดตัวมันสักทีคะครู ครูกลัวอะไรคะ
งานประจำปีที่วัดอ่างแก้วนะจะถอนตัวซะเถอะวะ อยากจะเอาชื่อครูหยดไปทิ้งซะในงานนี้ก็เชิญ
เรามองว่าคนโขนเป็นหนังที่พี่ตัวศรัณยูตั้งใจทำมาก แล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มันห่างหายไป นานอะแต่มันเป็นความงดงามนะฮะแล้วเมื่อมันเอามาถ่ายทอดผ่านแผ่นฟิล์ม ซึ่งมันเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งเหมือนกัน คือทุกๆกิจกรรมที่แผงฤทธิ์ฟาวเดชั่นอยากจะทำเนี่ย มันจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสื่อแทบจะทั้งหมด ควบรวมซึ่งทุกอย่างจะต้องเป็นสื่อเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นคนโขนเลยเป็นโจทย์ที่ดีฮะ ที่มันเป็นคำตอบที่ เราว่ามันเหมาะกับกิจกรรมครั้งนี้ เราก็เลยเอาคนของกับคนโขนมารวมกันเป็นชื่อกิจกรรมที่ชื่อว่าจากคนของสู่คนโขน โดยกิจกรรมนะครับก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 กันยายน เนื้อหากิจกรรมก็คือเราต้องการให้มีสตาฟ 42 คนซึ่งเป็นคนใจดีทั้งหลายนะครับ เดินทางครับไปรับเด็กอีก 42 คนที่คุณคิดว่าขาดโอกาส ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กที่อยู่ใน บ้านสถานสงเคราะห์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กที่อยู่ในสถานที่เหล่านั้นนะฮะเป็นเด็กที่อยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ที่คุณคิดว่าเขาควรดูหนังเรื่องนี้ แต่เขาอาจจะขาดโอกาสนะครับ แล้วก็เดินทางไปรับมาดูหนังกับเรา แล้วก็เสร็จแล้วก็เดินทางไปส่ง นี่คือเนื้อหากิจกรรมง่ายๆ มาก ๆเลยนะครับ ส่วนอาสาสมัครที่เราเปิดรับตอนนี้ก็คือเด็กคนใจดีนะครับซึ่งจะเป็นวัยรุ่น หรือใครก็ได้ที่อยากมาทำกิจกรรมกับเรานะครับ42คนครับแล้วก็เราก็ต้องการ รถนะฮะที่จะคอยรับส่งเด็กจากต้นทางนะครับมาที่โรงภาพยนตร์ของเราแล้วก็เมื่อเขาดูหนังเสร็จเขาก็จะเดินทางกลับไปที่ต้นทางของเขานะครับก็ต้องซึ่งทางเราก็ยินดีนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีรถนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใจดีด้วยพร้อมๆกันแถมยังจะให้เพื่อนๆน้องๆนะครับที่บางครั้งอาจจะไม่มีรถ ติดรถคุณไปด้วยโอ้โหนี่คือสิ่งที่เราต้องการมากๆเราอยากให้เกิดความอบอุ่นขึ้นในหมู่อาสาสมัครของเรานะครับแล้วเราก็ต้องการอีกอย่างก็คือสตาฟกลางสัก 4-5 คนอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นคนที่มีเวลามากหน่อยและอยากเข้ามาทำงานกับแผงฤทธิ์ฟาวเดชั่นกับเรานะครับ ซึ่งเราก็เปิดรับอยู่นะฮะก็ส่งอีเมลมาได้ทั้งเบอร์โทรทั้งชื่อนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนี่ก็คงเป็นกิจกรรมแรกของเราเป็นกิจกรรมเล็กๆซึ่งทำไมมีคนถามว่าทำไมต้อง42คน มันก็มาจาก42คูณ2ได้84ครับ84ก็คือพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง เราก็อยากทำโครงการนี้ให้กับพ่อของแผ่นดินให้กับในหลวงของเรานะครับ